เจริญพร อย่าเอาชนะความขี้เกียจไม่ยม หลายคนรู้ใช่ไหมว่าความขี้เกียจเป็นอุปสรรคขวางทาง ให้เรา ไม่ประสบความสำเร็จ คือถ้าเรายัง อาศัยความขี้เกียจในการใช้ชีวิต หรือถูกความขี้เกียจใช้งานอยู่ สุดท้ายชีวิตเราไม่ไปไหน วันนี้มีแง่มุมที่เป็นทางออก ที่จะเสนอ เพื่อที่ท่านจะได้นำไป คิดพิจารณาหรือทดลองใช้นะ หลายต่อหลายครั้งเราขี้เกียจตื่น เราก็เลยตื่นสาย ขี้เกียจทำงาน เราก็เลยทำงานได้ไม่มากนัก เราขี้เกียจคุย ความสัมพันธ์กับคนในชีวิตเราก็แย่ เราขี้เกียจรับผิดชอบ สุดท้ายความก้าวหน้าในชีวิต ก็อาจจะช้าหรืออาจจะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการ ความขี้เกียจเป็นอะไรที่ขวางทางชีวิตพวกเรา หลายคนรู้แต่ทำไมถึงยอมให้ความขี้เกียจบงการชีวิต เคล็ดลับสำคัญคือการ มีมุมมองบางอย่างกับความขี้เกียจ มุมมองที่ว่าเนี่ยถ้าเราพลิกมันไปได้ เราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ขี้เกียจ อาตมาเป็นคนหนึ่งที่ บอกตรงๆเลยว่า ขี้เกียจบิณฑบาต <laughs> แล้วอาตมาออกจากความขี้เกียจนั้นอย่างไร วันไหนที่ฝนตกแต่เช้าเนี่ยดีใจมากเลยนะ ดีใจ คือเป็นพระที่ขี้เกียจบิณฑบาตอะแต่ไม่ได้ทุกวันนะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ขยันบิณฑบาตว่าไงเดี๋ยว ไปเพราะว่าจำยอมจำต้องไป ดูมันเป็นภาระ ระหว่างวันที่ขยันกับวันที่ขี้เกียจเนี่ย วันที่ขี้เกียจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำไป แล้วจะมาออกจากตรงนั้นได้อย่างไร แต่ก่อนไม่กล้าบอกใครนะว่าตัวเองขี้เกียจ แต่ตอนนี้กล้าบอกเพราะเราออกจากตรงนั้นมาแล้ว ในแง่มุมหนึ่งของความขี้เกียจ มันคือการมองว่าการไม่ต้องทำอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สิ่งที่มันยุ่งยาก สิ่งที่มันเป็นภาระ สิ่งที่มันเหนื่อย สิ่งที่มันหนัก และบ่อยครั้งมันเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยนะ มันกลายเป็นความทุกข์ ทีแรกบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากทำเราอาจจะมีความสุขใช่ไหม แต่พอทำบ่อยๆเข้า นานๆเข้ามากๆเข้า มันเริ่มเบื่อ เริ่มเหนื่อย เริ่มลำบาก เริ่มรู้สึกว่ามันนานเกิน ไม่รู้มันจะจบสิ้นเมื่อไหร่ มันก็เลยกลายเป็นความทุกข์ การที่เรามีมองต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่ามันเป็นเหตุแห่งทุกข์ หรือมันเป็นความทุกข์เนี่ย มันจะทำให้เราไม่อยากทำ คือเราไม่อยากเข้าไปหาความทุกข์ใช่ไหม อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย การที่อาตมาเอง ต้องบิณฑบาตทุกวัน ทุกวัน ทุกๆเช้าเนี่ย มันแบบเป็นภาระเป็นเรื่องยุ่งยาก แล้วก็ไม่ได้ทำมันน่าจะดี <laughs> จนวันหนึ่งเนี่ยได้ค้นพบว่า เฮ้ย ที่ผ่านมาเราคิดแค่ตัวเอง เราคิดมุมมองตัวเองว่า เออ ฉันเหนื่อยอะไรบ้าง ฉันลำบากอะไรบ้าง ฉันผ่านมามากแค่ไหน ฉันบิณฑบาต หลายครั้งหลายครา น่าจะนับเป็นหลักพันน่ะ ยี่สิบสามสิบปีใช่ไหม สามสิบปี คูณ สามร้อย ก็ร่วมจะหมื่นครั้งนะ มันไม่น้อยใช่ไหม <laughs> หมื่นครั้ง ถ้าคิดย้อนหลังกลับไป แรกๆอาจจะขยันกระตือร้นบ้างแหละ จำไม่ได้ว่า เอ่อ ตอนบวชใหม่จะเป็นแบบไหนนะ อาจจะกระตือร้นที่จะบิณฑบาตใช่ไหม แต่หลังๆชักจะ ขี้เกียจไปละ พอเริ่มเห็นว่าตัวเองสนใจตนเอง ไม่สนใจผู้คน ไม่สนใจญาติโยมที่รอบิณฑบาตอยู่ ไม่รับผิดชอบต่อความรู้สึก เวลา หรือแรงกายแรงใจที่ญาติโยมลงลงไปเนี่ย มันทำให้เราตื่นเลย คือตอนมาตื่นว่า เฮ้ย นี่ฉันสนใจแต่ตัวเองเนี่ย การที่ฉันไปหรือไม่ไป มันมีผลกระทบต่อผู้คนมากมายนะ ที่รอใส่บาตร ที่เตรียมอาหารบิณฑบาต บางคนตื่นแต่เช้ามาปรุงอาหาร พอเห็นตรงนี้ตื่นเลย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอาตมาก็ ตระหนักว่าการบิณฑบาตของเราไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวอีกต่อไป ทุกครั้งที่ออกจากวัดก็จะเต็มใจออกจากวัด วันไหนฝนตกก็จะไม่รู้สึกว่า ว้าว ดีใจจังเลยเหมือนเดิมแล้วนะ ไม่มีละ ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้คืออะไร การเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องนั้นๆ สำคัญ ถ้าเราจับตัวเองไม่ได้ว่าเรามีมุมมองยังไงต่อเรื่องนั้น เราก็เปลี่ยนไม่ได้ถูกไหม อย่างเช่น ถ้าเราขี้เกียจแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความสุข ความขยันเป็นความทุกข์ มุมมองนี้ไม่เปลี่ยนเนี่ย ไม่เปลี่ยนไปเนี่ย มันก็แย่ถูกไหม แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองว่า เฮ้ย มันคือความสุขนะ หลายคนเปลี่ยนได้ จึง กล้าสู้งานหนัก แม้เจอภาระหนักก็สู้ไม่ถอย มีพระอาจารย์รูปหนึ่งเป็นเพื่อนอาตมาเนี่ย เขาเดินเป็นประจำ เดินวันละหลายกิโลทีเดียว เป็นกิจวัตรด้วยซ้ำไป เขาไม่รู้สึกเป็นเรื่องหนักเรื่องเหนื่อยเพราะอะไร เพราะมันกลายเป็นเรื่องของความสุขไป บางคนเป็นนักวิ่งที่ต้องซ้อมวิ่งทุกวันใช่ไหม เพื่อจะไปแข่งขันมาราธอนอย่างเงี้ย เขามองว่าการวิ่งคือความสุข ไม่ใช่เป็นการวิ่งเป็นความทุกข์ วิ่งวันละสิบกิโล ก็กลายเป็นเรื่องเป็นความสุขไป บางคนเป็นคนที่ใฝ่เรียนเพราะมองว่าการเรียนรู้เป็นเรื่องของความสุข บางคนเป็นนักวิจัยเพราะมีมุมมองต่อการวิจัยว่าเป็นการค้นคว้าและได้ความสุข การมองว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นความสุข แม้กระทั่งนักกีฬาที่ต้องออกกำลังกายทุกๆวันต้องซ้อมทุกๆวัน มันไม่ได้ง่ายเนาะมันไม่ได้สะดวกสบายเนาะมันเป็นความหนักเป็นความลำบาก แต่เขาสู้เพราะอะไร มันคือทางแห่งความสุขสำหรับเขา ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองจากการรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องความทุกข์ มันเรื่องความสุข แทนเนี่ยนะ มันก็จะ มีความสุขทุกครั้งที่ทำ แล้วมันจะเปลี่ยนได้อย่างไร มันก็ต้อง จับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเรามีมุมมองลบๆมีมุมมองแย่ๆต่อเรื่องนั้นอย่างไร ถ้าจับได้มันง่ายเลยนะโยม การทำงานก็เช่นเดียวกันแหละ หลายคนไม่อยากตื่นมาทำงาน พอช่วงใกล้เลิกงานดีใจยิ่งเป็นวันศุกร์โอ้วันสุดท้ายของการทำงานมีความสุข เรียกว่าเรียกว่าวันศุกร์แห่งชาติ เพราะว่าไม่มีความสุขมาทั้ง สี่ห้า วันใช่ไหม แต่ถ้าเราตระหนักว่าทุกครั้งที่เรามาทำงานเรามาเติมเต็มความตั้งใจของตนเองที่อยากทำงานอยากสร้างความสุขความเจริญกับผู้คน อยากสร้างสรรค์ หรืออยากจะแก้ไปแก้ไขปัญหาของบริษัทแก้ไขปัญหาของสังคม ถ้าเรามองเห็นคุณค่าของมันเราก็จะรักและมีความสุขในการทำการมาทำงานแต่ละวันจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของความทุกข์ บางคนเนี่ยอยู่กับความร้อนใช่ไหมอยู่กับเตาเผาแต่เขาอยู่ด้วยความสุข เขากลับไม่ต้องทุกข์ใจ มีพนักงานกวาดถนนนะโยม คนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า วันแรกที่เขากวาดเนี่ยเขาแบบ รีบมากเพราะอยากทำให้มันเสร็จ เขารู้สึกเป็นทุกข์กับการกวาด ใช้เวลากวาดทั้งสิ้นครึ่งชั่วโมง งานเสร็จ แต่เหนื่อยใจเหนื่อยกาย เพราะต้องเร่ง ต่อมาภายหลังก็เปลี่ยนวิธีการเขาไม่เร่งรีบในการกวาดไม่ต้องรีบให้มันเสร็จกลับเสร็จในเวลาเท่ากัน และไม่เหนื่อยกายไม่เหนื่อยใจด้วย ถามว่าทำไม รีบเร่งแต่กลับ เสร็จเท่ากับไม่เร่งล่ะเพราะไอ้เร่งมันเหนื่อยใช่ไหมมันต้องมีพักเป็นช่วงๆรีบทำมันเหนื่อยก็พัก รีบทำเหนื่อยก็พัก มันก็เลยใช้เวลา มากกว่าที่เป็น คือมันเร่งมันน่าจะเร็วแต่พอไปพักมันเลยทำให้เวลาเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นเขาก็ทำในแบบที่ไม่เร่งรีบแต่ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ก็ได้ทั้ง งานด้วยได้ทั้งใจที่เป็นสุขด้วยขณะที่ทำพอเสร็จงานตรงนี้เขาก็ไปรับจ้างทำที่อื่นต่อ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเรามอง งานเป็นเรื่องของความสุข เราจะไม่ทุกข์ กับงาน เรามองงานเป็นเรื่องฝึกฝนเป็นเรื่องท้าทายเราก็ไม่รู้สึกแย่กับงาน เรามองงานว่าเป็นเครื่อง เติมเต็มชีวิตเราเรามองงานว่าเป็น อุปกรณ์หรือเครื่องมือในการยกระดับสถานภาพทางสังคมเรา ช่วยให้เรามีรายได้ช่วยให้เรามีความก้าวหน้า หรือมีคุณค่าในตนเอง ถ้าเรามองงานในเชิงบวกไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานเล็กงานใหญ่อะไรก็แล้วแต่เราจะมีความสุขกับมัน ที่ได้ทำ ระดับของความสุขเป็นระดับเบื้องต้นนะ ยิ่งไปกว่านั้นที่เราจะยกระดับขึ้นได้คือเรามองว่างานนั้นให้ประสบการณ์ให้การเรียนรู้ ให้การพัฒนาชีวิตจิตใจของเรา คือทำให้เรามีจิตใจที่ดีงามขึ้นทำให้เราเข้าใจและฉลาด ฉลาดในการมองตนมองคนมองงานเพิ่มขึ้นถ้าเราเห็นคุณค่าแบบนี้บ่อยๆ จากการมีสติหรือใช้สติพิจารณาไตร่ตรอง ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง เราก็จะเติบโตทุกๆครั้งที่ได้ทำงาน เราก็จะ สนุกกับการ กระโจนเข้าสู่ปัญหายิ่งมีปัญหามาก ยิ่งเรื่องลำบากเรายิ่งจะสู้ เรายิ่งจะเห็นว่าเป็นโอกาสแห่งการ เติบโตเป็นโอกาสแห่งการพัฒนาตัวเองและพร้อมๆกันนั้นเรามีความสุข และ ชีวิตจิตใจเราก็ยกระดับขึ้น ไม่ใช่เพียงได้แค่งาน แต่คนน่ะเกือบตาย คนน่ะเป็นทุกข์อันเนี้ยไม่ work ใช้การไม่ได้ อ๋อใจดีคืองานก็ต้องสำเร็จด้วย ใจก็ต้องเบิกบานอย่างคำที่บอกว่า ใจเบิกบาน งาน สำเร็จ ถ้าทำได้อย่างนี้ด้วยการเปลี่ยนมุมมองในการมองงานทุกๆอย่างในชีวิตเรา เราก็จะกลายเป็นคนที่สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเจริญพร